โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินดีๆหน่อย
เพื่อออกใช้ตู้เย็นไป
แล้ว นั่งดีๆน้องหลามนั่งดีๆดู รอรอลาบได้นะ ลาบเขามาส่งเลยเดี๋ยวเบิ่งหน้าบ้านเดี๋ยวเด้อ ลาบ เอาน้องหลามกินดีๆอย่าไปทำอย่าไปทำทำกินนะไป อร่อยไหมคะ โอ้ยกินเลยกินเลยกินเลยดูแกงหน่อไม้เราโอ้ยแกงหน่อไม้แม่นะ แม่กินตอนกลางวันเหลือเท่านี้ เหลือนิดเดียว
มีแต่น้ำแม่ไม่กินน้ำอ่ะ
มีแต่น้ำ รอ เรากินลาบหมู เอ้ยใส่ข้าวด้วยข้าวเหนียวเขาใส่ทำไมเขาใส่แต่ไข่ เออน้องหลามอร่อยไหมครับ
แบบนี้มันอร่อยเนาะ
อร่อยไหมครับ อ๋ออร่อยมากไหมครับ โอ้โห อร่อยมากเลยจ้ะ